สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยการดูแลสุขภาพยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกๆคนเองเนี่ยก็ต้องให้การคำนึงแล้วก็ให้ความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยฝนตกครับหลายพื้นที่ครับรวมไปถึงกรุงเทพมหานครซึ่งบางพื้นที่นะครับคุณผู้ฟังอาจจะมีในส่วนของน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำรอระบายนะครับนอกเหนือจากในส่วนของน้ำท่วมแล้วนะครับการที่เราดูแลสุขภาพยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีการ check up อยู่ตลอดเวลานะครับถ้าหากเรามีการดูแลสุขภาพที่ดีครับคุณผู้ฟังเราก็จะมีในส่วนของสุขภาพเองเนี่ยที่มีความแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันที่ดีโดยการทำ basic ง่ายๆนะครับนั่นก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับต่อวันซึ่งถ้าหากเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ครับคุณผู้ฟังเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการต้านทานต่อโรคที่จะเข้ามานะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังหลายๆคนเองเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของปัญหาทางด้านสุขภาพครับเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้เอยหรือว่าไข้เลือดออกรวมไปถึงไข้หวัด และก็ยังมีในส่วนของโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ฟังที่ยังอยู่คู่กับสังคมไทยการที่เราดูแลสุขภาพให้ดีหรือว่าแข็งแรงตลอดเวลานั้นนะครับก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ก็จะทำให้ตัวเราเองนะครับได้มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับแต่ถ้าหากเราไม่สบายแล้วหรือว่าภูมิคุ้มกันตกเนี่ยการทำงานของทุกๆวันในแต่ละวันของเราเองเนี่ยก็จะอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพก็ได้นะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังแล้วพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เลยแล้วกันนะครับทางด้านของทางรัฐบาลครับได้มีการเตือนนักลงทุนนะครับเช็คด่วนครับสิบเอ็ดแอปพลิเคชันหลอกลงทุนเงินดิจิตอลครับคุณผู้ฟังก็มีการที่จะมีการออกมาประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลครับ ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าทางรัฐบาลครับได้มีการย้ำเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าระวังถูกหลอกลวงซึ่งทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มีการสอบสวนนะครับและก็การจับกุมคนร้ายแก๊งหลอกลงทุนออนไลน์ที่มาชักชวนเหยื่อครับด้วยวิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปลอมโปรไฟล์นะครับเข้ามาตีสนิทในเรื่องของการชวนลงทุนหรือว่าการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆให้มาลงทุนนะครับในสินทรัพย์ดิจิทัลอ้างนะครับว่าได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงทำให้นะครับมีผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อเป็นจำนวนมากครับคุณผู้ฟังนอกจากนี้นะครับมิจฉาชีพเองเนี่ยยังคงสร้างแอปพลิเคชันลงทุนปลอมขึ้นโดยบางแอปพลิเคชันนะครับแอบอ้างชื่อพ้องเสียงนะครับที่มีความคล้ายคลึงกับแอปพลิเคชันที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วและในส่วนของการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็สร้างโชว์ภาพตารางนะครับในส่วนของอินโฟกราฟิกหรือว่ากราฟของการเทรดสกุลเงินดิจิทัลรวมไปถึงนะครับเหรียญนะครับที่มีการทำขึ้นมาเพื่อเป็นการหลอกลวงนะครับและมีความทำให้แบบสมจริงมากยิ่งขึ้น โดยทางด้านของท่านรองโฆษกครับก็ได้มีการพูดถึงหากว่ามีผู้ชักชวนลงทุนนะครับในเรื่องของการทำกำไรหรือว่าเก็งกำไรสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของ สิบเอ็ด แอปพลิเคชันนะครับที่มีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ยมากที่สุดนะครับ ก็ได้มีการตรวจสอบนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับในส่วนของ บี ซี เอช Global นะครับแล้วก็ Orange X Naga Kobo Spot Global นะครับ BitGo แล้วก็ Bitcoin X นะครับและรวมไปถึงนะครับแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายทั้งนี้นะครับถ้าหากสงสัยนะครับว่าถูกหลอกลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถนะครับในการแจ้งทางตำรวจไซเบอร์ได้นะครับคุณผู้ฟังที่เบอร์สายด่วนนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหากตกเป็นเหยื่อแล้วนะครับสามารถแจ้งความออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทางรัฐบาลเองเนี่ยไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนนะครับตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับโดยได้มีการทำแจ้งเตือนนะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับก็มีการพัฒนารูปแบบในการหลอกลวงนะครับได้อย่างแยบยลมากขึ้นผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะครับจึงขอให้พี่น้องประชาชนนะครับพึงระมัดระวังนะครับไว้อย่างสม่ำเสมอและมีสติอย่ารีบตัดสินใจลงทุนนะครับคุณผู้ฟังควรที่จะมีการศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนหากบุคคลใดนะครับมีปัญหาเรื่องการถูกหลอกลวงนะครับผ่านโซเชียลมีเดียสามารถร้องเรียนนะครับที่ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือว่าสามารถโทรสายด่วนของทางกระทรวงได้นะครับที่เบอร์หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังปัจจุบันเองเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยชอบมาในหลากหลายรูปแบบนะครับบางทีนะครับคุณผู้ฟังก็อาจจะรู้ถึงชื่อนามสกุลของเราเลยถ้าหากเรามีการไม่ตั้งสตินะครับก็อาจจะเป็นเหยื่อของการลงทุนสิ่งเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นนะครับการที่มีสายด่วนเข้ามาหรือว่าสายโทรศัพท์แปลกๆเข้ามานะครับแล้วก็ให้พึงตระหนักแล้วก็มีสติอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะถูกหลอกในเรื่องของการไปลงทุนหรือว่าถูกหลอกนะครับในเรื่องของการที่จะให้ไปรับของหรือว่าแจ้งข้อมูลต่างๆนะครับที่เป็นข้อมูลส่วนตัวซึ่งเรานะครับต้องมีการเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับนโยบายของทางบริษัทต่างๆนะครับที่เป็นบริษัทจริงๆเนี่ยเขาไม่มีนโยบายในการเปิดเผยข้อมูลอยู่แล้วระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ฟัง อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของรัฐบาลครับก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเกษตรกรนะครับผู้ที่เลี้ยงสุกรนะครับไก่ไข่ไก่เนื้อยื่นนะครับขอรับการสนับสนุนนะครับค่าอาหารสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับคุณผู้ฟัง โดยทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวนะครับว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสุกรไก่ไข่ไก่เนื้อนะครับที่ต้องเข้าร่วมกันกับโครงการสนับสนุนค่าบริหารการจัดการอาหารสัตว์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการดำเนินการนะครับโดยคณะกรรมการการทำงานขับเคลื่อนโครงการเชื่อมโยงอาหารสัตว์ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์สามารถยื่นเข้าร่วมโครงการได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับหลังจากโครงการดังกล่าวนะครับได้มีการขยายระยะเวลาในการยื่นขอรับการสนับสนุนจากเดิมนะครับที่จะสิ้นสุดวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยทางด้านของนางสาวไตรสุรีกล่าวนะครับว่าโครงการดังกล่าวนะครับได้มีการช่วยเหลือนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับรายย่อยรายเล็กนะครับแล้วก็รายกลางที่ขึ้นทะเบียนนะครับเป็นผู้เลี้ยงสัตว์นะครับกับกรมปศุสัตว์ได้รับมาตรฐานฟาร์มนะครับไม่น้อยกว่า จี เอฟ เอ็ม หรือว่ามาตรฐานอื่นๆนะครับที่ได้รับการรับรองนะครับจากกรมปศุสัตว์โดยจะสนับสนุนนะครับค่าบริหารจัดการทางด้านอาหารสัตว์นะครับในอัตราไม่เกินกิโลกรัมละหนึ่งบาทปริมาณรายละไม่เกินสิบตันหรือวงเงินสนับสนุนนะครับรายละไม่เกินนะครับ หนึ่งหมื่น บาททั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังได้มีการกำหนดจำนวนการเลี้ยงสัตว์นะครับตามเกณฑ์คือผู้เลี้ยงสุกรครับไม่เกิน ห้าพัน ตัวผู้เลี้ยงไก่ไข่นะครับไม่เกิน หนึ่งแสน ตัวผู้เลี้ยงไก่เนื้อนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน ตัวเช่นเดียวกัน ทางด้านของนางสาวไตรสุรีกล่าวต่อนะครับว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการทางด้านอาหารนะครับเพื่อเป็นการดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยให้มีการบรรเทานะครับที่มีผลกระทบจากสถานการณ์ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์แพงขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับอาหารสัตว์แบบสำเร็จรูปนะครับที่ปรับราคาสูงขึ้นเช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมในการพัฒนาเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะสุกรไก่ไข่ไก่เนื้อซึ่งเป็นสินค้าปศุสัตว์นะครับสำคัญและจำเป็นนะครับต่อการบริโภคของพี่น้องประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับก็ต้องมีการยื่นคำร้องนะครับขอรับการสนับสนุนโดยสามารถดาวน์โหลดนะครับแบบคำร้องขอผ่านระบบในการสนับสนุนค่าบริหารจัดการอาหารสัตว์นะครับหรือว่าติดต่อขอรับนะครับที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานสหกรณ์จังหวัดโดยสามารถยื่นคำขอได้นะครับในการเข้าร่วมโครงการจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับใครนะครับที่เป็นในส่วนของพี่น้องชาวเกษตรกรเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เองนะครับที่จะต้องการเรื่องการสนับสนุนตรงนี้นะครับก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับแล้วเพื่อที่จะทำให้ตัวท่านเองหรือว่าในการเลี้ยงสัตว์เองเนี่ยได้มีการบรรเทาแล้วก็ได้มีค่าอาหารในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เราพูดถึงในส่วนของสุขภาพร่างกายกันบ้างครับคุณผู้ฟังโดยทางอย.นะครับได้มีการลดนะครับเอกสารผูก certificate นะครับเน้นใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบนะครับเข้ามาทำงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยทางด้านของเภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยนะครับว่าอย.นะครับได้มีการมุ่งเน้นนโยบายในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการ ในการนำเข้าผลิตภัณฑ์นะครับสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารยาเครื่องสำอางและเครื่องมือแพทย์นะครับด้วยความรวดเร็วโดยเปิดช่องทางนะครับในการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการยื่นขออนุญาตผ่านระบบ e-submission นะครับนั่นก็คือการใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวออกสินค้าณด่านอาหารและยาซึ่ง ลดระยะเวลานะครับในการติดต่อในการนำเข้านะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับทางอย.เองเนี่ยยังคงให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคโดยมีมาตรการนะครับในการกำกับดูแลกระบวนการการนำเข้านะครับให้เป็นไปตามกฎหมายและกฎระเบียบนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการนำผลิตภัณฑ์อาหารเข้ามาเพื่อจำหน่ายผู้นำเข้าทุกรายนะครับมีหน้าที่ในการแสดงเอกสารหรือว่าใบรับรองมาตรฐานระบบนะครับการผลิตอาหารฉบับจริงตามมาตรฐานที่เทียบเท่าหรือไม่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับที่กำหนดไว้ในการประกาศนะครับของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับฉบับที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับหากเป็นสำเนานะครับต้องผ่านการรับรองโดยหน่วยงานที่ออกใบรับรองนั้นนะครับหรือว่าสถานทูตรวมทั้งนะครับอย.เองนะครับก็ยังมีการสุ่มผลิตภัณฑ์นะครับส่งตรวจวิจัยและส่งตรวจวิเคราะห์นะครับคุณภาพมาตรฐานอีกด้วยสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับอย.เองเนี่ยก็ได้มีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องในการส่งตรวจผลิตภัณฑ์อาหารนำเข้านะครับจำนวนกว่า ห้าร้อยเก้าสิบสาม รายการนะครับผ่านมาตรฐานนะครับจำนวนกว่า ห้าร้อยสี่สิบเก้า รายนะครับคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสอง ตกมาตรฐานนะครับอยู่ที่จำนวน สิบ รายนะครับคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นั่นเองโดยท่านรองเลขาธิการอย.นะครับก็ได้มีการกล่าวอีกนะครับว่าอย.นะครับพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการในเรื่องของการนำเข้าดำเนินนะครับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์โดยปัจจุบันนะครับผู้ประกอบการนะครับสามารถนำใบรับรองนะครับมาผูกเข้ากับในส่วนของเลขสารบบนะครับอาหารที่นำเข้าได้โดยไม่ต้องนำใบรับรองนะครับหรือว่า certificate เนี่ยดังกล่าวเนี่ยไปแสดงที่ด่านอาหารและยานอกจากนี้นะครับทางอย.ยังอยู่ในระหว่างการเร่งรัดพัฒนาระบบนะครับในการตรวจสอบลายนิ้วมือนะครับชื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับในส่วนของการตรวจสอบนะครับความน่าเชื่อถือของเอกสารนะครับที่ยื่นผ่านระบบดิจิทัลเพื่อเป็นการลดภาระขั้นตอนในการนำใบรับรองนะครับมาแสดงณด่านอาหารและยาทุกครั้งที่จะมีการนำเข้านะครับทั้งนี้นะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์ด่านอาหารและยาและรวมไปถึงนะครับ ไลน์ Official นะครับ แอท ไซน์ อิมพอร์ต ดอท เอฟ ดี เอ นะครับคุณผู้ฟังก็ใครที่อยู่ในภาคส่วนของอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมนะครับเครื่องสำอางหรือว่ายาเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะได้รับมาตรฐานที่ถูกต้องอย่าลืมนะครับไปตรวจเช็คก่อนนะครับว่าสินค้าที่นำเข้าเนี่ยถูกกฎหมายแล้วก็ได้รับมาตรฐานหรือไม่นะครับ อีกอันนึงที่ทางอย.เองได้มีการออกมาเตือนนะคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ทันตกรรมนะครับมาใช้เองนะครับก็มีความเสี่ยงครับในการติดเชื้อในช่องปากนะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาครับก็ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีที่มีผู้สั่งซื้อฟันปลอมนะครับจากร้านค้าออนไลน์ครับคุณผู้ฟังเมื่อได้รับสินค้าแล้วเนี่ยไม่สามารถใส่เข้าไปในช่องปากได้พอดีนะครับหรือว่าไม่สามารถใช้งานได้ตามที่มีการโฆษณาไว้ สำหรับในส่วนของทางอย.เองนะครับก็ขอแนะนำนะครับให้พิจารณาในการเลือกซื้อใช้ผลิตภัณฑ์อุปกรณ์ทันตกรรมนะครับประดิษฐ์ที่ได้รับมาตรฐานและได้รับอนุญาตจากทางอย.ซึ่งได้มีการรับการประเมินคุณภาพประสิทธิภาพและความปลอดภัยตามมาตรฐานที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบคุณภาพในการจัดการสำหรับเครื่องมือแพทย์หรือว่า ไอ เอส โอ หนึ่ หนึ่งสามสี่แปดห้า ความเข้ากันนะครับในทางด้านของชีวภาพของเครื่องมือแพทย์หรือว่า ไอ เอส โอ นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าเก้าสาม และการทดสอบนะครับอายุการใช้งานที่เหมาะสมโดยผู้บริโภคนะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ได้นะครับจากทางเว็บไซต์ของทางอย.และตรวจสอบนะครับเลขที่ใบอนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์หรือว่าผ่านช่องทางทาง คิว อาร์ Code นะครับของทางอย.ได้เพื่อความปลอดภัยในการเลือกซื้อสินค้าจากร้านค้าออนไลน์นะครับคุณผู้ฟัง สำหรับในส่วนของอุปกรณ์ทันตกรรมประดิษฐ์ส่วนใหญ่ครับคุณผู้ฟังเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะรายจึงควรนะครับได้รับการตรวจสอบและส่งให้ใช้งานนะครับภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านของทันตกรรมประชาชนเองนะครับไม่ควรที่จะซื้อมาใช้เองนะครับคุณผู้ฟังเนื่องจากนะครับหากวัสดุนะครับที่นำมาใช้ไม่รับมาตรฐานและมีขนาดหรือว่ารูปทรงนะครับไม่เหมาะสมกับช่องปากของเราอาจจะก่อให้เกิดครับอาการบาดเจ็บนะครับแก่ฟันและเหงือกได้ส่งผลนะครับก่อให้เกิดการติดเชื้อในช่องปากและอาจจะถึงขั้นอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับคุณผู้ฟัง ท่านรองเลขาธิการอย.เองก็กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการใช้หรือว่าการใส่อุปกรณ์ทันตกรรมใดๆนะครับต้องแน่ใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยได้รับอนุญาตให้ผลิตหรือว่านำเข้าจากทางอย.และจำเป็นนะครับที่ต้องได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านทันตกรรมไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญซึ่งจะทำให้นะครับผลการรักษานะครับเป็นไปอย่างถูกต้องและตามหลักวิชาการเพื่อความปลอดภัยและก็เกิดประสิทธิผลนะครับตามมาที่ต้องการด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ก็อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังการเลือกซื้อสิ่งของเหล่านี้เองเนี่ยก็ต้องมาจากแพทย์โดยตรงนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้งานหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์นะครับอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังอีกด้านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันนะครับในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองนะครับด้วยวิธีการใส่สายสวนหลอดเลือดสมองครับคุณผู้ฟังทางด้านของโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์ครับคุณผู้ฟังได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาการรักษาโรคหลอดเลือดสมองด้วยวิธีการใส่สายสวนนะครับหลอดเลือดสมองเนื่องในโอกาสครบรอบเจ็ดสิบสองปีโรงพยาบาลราชวิถีนะครับเพื่อผู้ป่วยนะครับโรคหลอดเลือดสมองด้วยนั่นเองทางด้านของนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์รองอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่าโรคหลอดเลือดสมองนะครับมันก็คือภาวะที่สมองเนี่ยขาดเลือดหรือว่ามีเลือดออกในสมองทำให้เซลล์สมองเนี่ยขาดออกซิเจนส่งผลให้เซลล์สมองตายไม่ว่าจะเป็นนะครับหลอดเลือดสมองโป่งพองหลอดเลือดสมองผิดปกติหลอดเลือดรั่วนะครับในสมองหลอดเลือดนะครับสมองอุดตันเฉียบพลันโดยโรคดังกล่าวนี้ครับเป็นปัญหาของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยครับเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตและก่อให้เกิดนะครับความพิการตลอดชีวิตได้ ทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีกล่าวนะครับว่าปัจจุบันนะครับได้มีการพัฒนาการรักษาโรคหลอดเลือดสมองครับได้อย่างรวดเร็วโดยวิธีการใส่สายสวนนะครับหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นนะครับการใส่ขดลวดนะครับในหลอดเลือดสมองการใส่บอลลูนนะครับอุดหลอดเลือดรั่วในสมองการใส่ท่อตะแกรงหลอดเลือดสมองการลากลิ่มเลือดอุดตันนะครับในสมองซึ่งวิธีการในการรักษาเหล่านี้นะครับเป็นที่นิยมในปัจจุบันเนื่องจากนะครับมี แผลเล็กนะครับและระยะเวลาในการฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างสั้นซึ่งจะส่งผลดีต่อคนไข้นะครับที่ได้มีการรักษาตัวและหายเร็วกว่าเดิมด้วยครับคุณผู้ฟังทางกรมการแพทย์เองนะครับก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับการประสานงานนะครับในกลุ่มศัลยกรรมนะครับโรงพยาบาลราชวิถีก็ได้มีการพูดว่าการรักษานะครับโดยการใส่สายสวนหลอดเลือดนะครับต้องใช้อุปกรณ์พิเศษและไม่สามารถนะครับเบิกได้ในสิทธิการรักษาประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าสิทธิการรักษาประกันสังคมทั้งหมดนะครับดังนั้นนะครับศูนย์การรักษาผ่านสายสวนหลอดเลือดนะครับโรงพยาบาลราชวิถีจึงได้มีการจัดตั้งโครงการพัฒนารักษาโรคหลอดเลือดสมองด้วยวิธีการใส่สายสวนหลอดเลือดสมองโดยจะมีเกณฑ์ในการตั้งนะครับคุณผู้ฟังซึ่งอันที่หนึ่งนั้นก็คือผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอันที่สองนะครับผ่านการพิจารณานะครับจากทางแพทย์หรือว่าอายุรแพทย์ประสาทวิทยานะครับที่ดูแลผู้ป่วยรายนั้นๆนะครับคุณผู้ฟังและอันที่สามนะครับผู้ป่วยนะครับให้ความยินยอมนะครับกับเกี่ยวกับการรักษาวิธีนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองลดอัตรานะครับการพิการและเสียชีวิตทั้งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันในการบริจาคสมทบทุนในโครงการได้นะครับคุณฟังผ่านทางบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งชื่อบัญชีนะครับก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีนั่นเองนะครับก็ใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับเพื่อที่จะทำให้การรักษาหรือว่าการพัฒนาในส่วนของโรงพยาบาลเองเนี่ยก็สามารถร่วมทำบุญได้นะครับกับทางโรงพยาบาลราชวิถีนะครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังอีกหนึ่งข่าวเลยเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับการกินโดยทางด้านของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการมอบป้ายมาตรฐานสถานที่จำหน่ายอาหารในโรงงานอุตสาหกรรมที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับอาหารสะอาดรสชาติอร่อยระดับดีมากเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีในการสร้างเป็นต้นแบบของโรงงานอุตสาหกรรมสะอาดปลอดภัยทางด้านสุขภิบาลอาหารอีกด้วย ทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยนะครับว่าภายหลังการเป็นประธานในพิธีเปิดมอบป้ายรับรองมาตรฐานนะครับอาหารสะอาดรสชาติอร่อยระดับดีมากนะครับหรือว่า Clean Food Good Taste Plus นะครับ โดยงานดังกล่าวนะครับก็มีสองบริษัทนะครับที่ได้มีการเข้าร่วมในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับนะครับสถานที่ในการจัดจำหน่ายอาหารในรูปแบบโรงอาหารและโรงงานอุตสาหกรรม ในการผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารและสอดคล้องนะครับกับกฎกระทรวงสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายอาหารปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นการยกระดับให้โรงอาหารนะครับมีสุขลักษณะที่ดีสามารถจัดบริการอาหารที่สะอาดปลอดภัยรวมทั้งนะครับเพิ่มเติมอีกเก้าข้อนะครับคุณผู้ฟังให้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งจะประกอบไปด้วยอันที่หนึ่งนะครับผู้สัมผัสอาหารทุกคนนะครับติดบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหารในขณะปฏิบัติงานอันที่สองนะครับ จัดบริการนะครับช้อนส้อมนะครับให้แก่ผู้บริโภคนะครับทันที อันที่สามนะครับจัดบริการนะครับอ่างล้างมือพร้อมสบู่นะครับสำหรับผู้บริโภคบริเวณสถานที่รับประทานอาหารนะครับ อันดับที่สี่นะครับใช้ผักและผลไม้ปลอดภัย อันดับที่ห้าการจัดเมนูอาหารนะครับในการชูเรื่องการรักสุขภาพ อันดับที่หกนะครับใช้เกลือหรือว่าผลิตภัณฑ์นะครับเสริมไอโอดีนตามมาตรฐาน อันดับที่เจ็ดนะครับจัดบริการนะครับส้วมผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เอช เอ เอส นะครับ อันที่แปดนะครับใช้ภาชนะปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม No Foam ด้วยนั่นเอง และอันที่เก้าครับคุณผู้ฟังการสื่อสารนะครับความรอบรู้ทางด้านสุขภาพ โดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบแรกนะครับของโรงงานอาหารในโรงงานอุตสาหกรรม ที่พัฒนาในการยกระดับคุณภาพมาตรฐานนะครับ Good Food Good Taste Plus ซึ่งพนักงานนะครับในโรงงานเองนะครับที่ได้ใช้บริการตามนโยบายสำคัญของทางกระทรวงสาธารณสุข ด้านส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และควบคุมนะครับผู้บริโภคนะครับให้ได้รับนะครับโภชนาการที่ดี และก็เพื่อเป็นการลดปัจจัยเสี่ยงครับต่อทางด้านสุขภาพด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังการที่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวเราเองนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็อย่าลืมหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลัง สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ